สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องกิจกรรม Titan Trophy นั่นเองครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกม หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับ สอง คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีก็จะหมดเวลานะครับในวัน พฤหัสนะครับตอน เจ็ดโมงห้าสิบเก้า นะครับ ถ้าวันนี้ที่ลงคลิปนี้ก็คือน่าจะเป็นวันอังคารนะครับ น้องก็มีเวลาอีกสักหนึ่งวันนิดๆนะครับ ที่เราจะ แลกนักเตะเหล่านี้นะครับ นักเตะเหล่านี้ครับแลกเปลี่ยนนะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกคนมีปัญหาเดียวกันหรือเปล่านะครับ ก็คือในเรื่องของแต้มเนี่ยมันยังไม่ถึง นะครับใครที่เล็งพวกร้อยห้าอะไรพวกนี้ครับ โอ้โหอยากจะได้เหลือเกินนะครับกะว่าจะมาซื้อช่วงท้ายอ่าคิดเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏว่านักเตะคืออะไรแบบแพงมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชไมเคิลกันครับชไมเคิลใช้แต้มอยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับ ตอนนี้ถ้าเราจะแลกนะครับ <laughs> มันขาดอีกประมาณสักสี่ร้อยเลยนะครับอืม สี่ร้อยก็ถือว่าต้องใช้อะไรเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้คือแต้มตรงนี้มันต้องใช้อะไรในการเอาไปย่อย เพื่อที่จะเป็นแต้มตรงนี้มานะครับในส่วนของที่ตั้งใจไว้ที่เล็งไว้นั่นก็คือ Maicon ครับ แค่หกร้อยเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันยังเหลืออีกครึ่งทางก็คือประมาณสักสามร้อยนะครับ นะก็ตรงนี้ก็หนักใจอยู่เหมือนกันนะอันนี้คือเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ นะตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นก็หกร้อยเหมือนกันนะครับ ฟองริบารี่หกร้อยห้าสิบนะครับ โฮลเลอร์หกร้อยนะครับ พวกนี้ห้าร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าการใช้งานคงจะใช้งานยากหน่อยนะสามดาวนี่ก็สามดาวนะครับ ช้อยลองต่อมานี้ก็คือก็ยังก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็จะมีตรงนี้ที่พอพอจะ พอพอจะได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าโอเค ก็เขาเรียกว่าเป็นแผน B แล้วกันครับ ก็อาจจะ อีกนิดหน่อยนะครับ ซื้ออะไรนักเตะอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแลกเปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นร้อยสี่ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็สามร้อยยี่สิบอ่ะชาบี้อลองโซเปอร์ตีอะไรพวกนี้ก็ไม่แย่นะ แต่ก็สี่ร้อยเหมือนกันครับมีชาบี้อลองโซเนี่ยพอไหวอยู่ ครับ ร้อยสี่นะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าครับแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ Maicon ตอนนี้นะครับอ่าสมมติอันนี้คือแบบเป็นอ่าโจทย์ตัวอย่างเลยแล้วกันครับตอนนี้ขาดอยู่ที่สามร้อยนะครับ ขาดอยู่ที่สามร้อยเดี๋ยวสักครู่นะครับเปลี่ยน สกรีนแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ขาดอยู่ที่สามร้อย เอาตรงนี้แล้วกันนะ ขาดอยู่ที่สามร้อยนะครับ สามร้อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูราคานักเตะก่อนลืมลืมลืม เราไปดูราคานักเตะก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโอ้โหเอาไงดีกับชีวิตดีอะไรประมาณนี้ฮะอ่ะ เราไปดูราคา อ่าอะไรก่อนแล้วกันครับไปดูตรงนี้ก่อน อะไรนะครับตอนนี้นะครับแต้มที่จะได้ห้าแต้มคือตัว เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด นะครับได้ห้าแต้ม เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อย ได้สิบแต้มนะครับเดี๋ยวเราไปดู เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด กันนะฮะ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด นะครับที่จะได้แค่ห้าแต้มนะครับ ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย ไม่ขึ้นราคาซะด้วยนะอืมอาตีกลมๆนะครับสามสิบล้านแล้วกันนะตีกลมๆกลมๆเลยนะสามสิบล้านนะครับ ตีให้มันแบบ ดูแล้วแบบคิดง่ายๆหน่อยนะครับสามสิบล้านนะครับ สามสิบล้านนะอันนี้คือพวกนี้คือได้นักเตะเออได้แต้มอยู่ที่ห้าแต้มนะครับเอาไปแลกนะครับ ทีนี้ไปดูพวกสิบ สิบแต้มบ้างนะครับอันนี้อันนี้คือห้าแต้มนะ นี้ ไปดูที่สิบแต้มนะครับ ซึ่งก็ ตรงตัวเลยนะก็คือพวกสิบแต้มก็คูณสองไปนะครับพวกนี้สามสิบล้านพวกนี้สิบ สิบแต้มก็หกสิบล้านประมาณนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้ อ่า ประมาณหกสิบ ห้าสิบ หกสิบประมาณนี้นะครับผม อ่าหกสิบล้านตีกลมๆนะ หกสิบล้านนะครับอ่าทีนี้ทีนี้เดี๋ยวเราไปคำนวณกันฮะตอนนี้ขาดอยู่ที่สามร้อยแต้มนะครับ สามร้อยแต้มเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันนี่ สามร้อยแต้ม สามร้อยแต้มทีนี้หาร ถ้าจะซื้อตัวหกสิบนะครับหกสิบล้านเนี่ยก็ ใช้อยู่ที่สามสิบตัวนะครับ ตีกลมๆนะสามสิบตัวคูณหกสิบล้านก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านแล้วนะครับ ความคุ้มอยู่ตรงไหน <laughs> มันจะหาความคุ้มจากตรงไหนล่ะเนี่ยเอออ่ะทีนี้ลองลองไปดูตรงนี้สิ อ่าโทษที เคลียร์ยังไง เคลียร์ไปเลยอ่าโอเคเอาหายโอเคทีนี้นะครับสามร้อยแต้มนะครับก็หารห้านะไอ้พวกเก้าสิบ ห้าถึงเก้าสิบเจ็ดนะ ต้องใช้หกสิบตัวนะครับ หกสิบตัว ตัวละสามสิบล้าน มันก็อีหลอบเดิมนะก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านแล้วเนี่ยนะครับ โอ้ก็คือพูดง่ายๆนะเราจะเสียเงิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับ ที่ขาดอีกขาดแต้มอีกครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปเอาตัวที่ขายไม่ได้นะครับ ถามว่าความคุ้มมันอยู่ตรงไหนแล้วนะ ความคุ้มมันอยู่ตรงไหนแล้วราคาก็ขึ้นเกินนะครับ <laughs> ที่พูดไม่ใช่นะเจ็บใจนะที่ไม่ได้ซื้อตั้งแต่แรกนะเออ แม่ตอนราคาไม่ ตอนราคายังไม่ขึ้นพี่ไปอยู่ไหนมาเออนี่แหละเจ็บใจตรงนี้แหละนะครับตอนราคาอยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านนะครับโอ้โหมันขึ้นไปสามเท่าเลยนะ ไม่งั้นเราก็ได้ราคาที่หกร้อยล้านแล้วล่ะนะครับอืมตอนนี้ไป หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคือความคุ้มไม่อยู่แล้วนะครับผม ถ้าจะซื้อถ้าจะ แปดพันแปดร้อย ล้านจริงๆนะคือเอาเงินมากำซื้อ Maicon ตัวที่ขายได้ไม่ดีกว่าเริ่ม หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับเพิ่มอีกสี่ร้อยล้านเนี่ยได้ตัวขายได้ด้วยนะครับเออตัว หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเมื่อกี้ที่เราแต้มที่เราเหลืออยู่สามร้อยแต้มเนี่ยใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเนี่ย เราเพิ่มอีกนิดหน่อยมาเอาตัวขายได้ไม่ดีกว่าหรือใช่ไหมเออ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้นะครับติดไว้ก่อนหรือเราจะไป แผนสำรองนะครับแผน B ก็คือ เอาตัว อาร์ บี ตัวนี้เลยนะครับ เอาคาฟูร่าง สองพันสิบ เลยนะอันนี้จะเป็นแผน B นะครับอ่ะต้องต้องบอกไว้ก่อนดังนั้น เรายังไม่ทิ้งแผน A เราจะลองดูก่อนฮะตอนนี้เรามีอ่า เรามี เอฟ ซี Point นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็เพชรอีก สองหมื่น นะครับเราจะทุ่มวันนี้เลยนะดูซิว่ามันจะได้ไหมนะครับ เราจะทุ่มที่แพ็คนี้นะครับผม เราจะทุ่มแพ็คนี้นะครับ หนึ่งพัน พอเลยนะครับเพชร เพชรอาจจะทุ่มสักสองทีอ่ะเพชรทุ่มสองทีนะครับแพ็คนี้ก็ทุ่ม สองอันนี้เหมือนกันนะครับคือทุ่มเต็มที่ละให้ให้ได้แค่นี้แหละเพราะมันจะหมดเวลาแล้วนะครับถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับถ้าไม่ได้แต้มหรือว่าไม่ได้นักเตะที่เราโดนใจจริงๆนะครับก็จะอาจจะเปลี่ยนแผน B ไปเอาคาฟูแทนนะครับว่าไปแล้วเดี๋ยวเรากดเลยนะครับ และ ชุดรวม limited รอบนี้นะครับ เปิดก่อน ชุดรวม limited รอบนี้ เราจะได้นักเตะที่ ตรงใจเราหรือเปล่านะครับก็มีปีเตอร์ชไมเคิลนะครับมี Maicon นะครับ มีสองคนนี้แหละที่อยากจะเอาเข้าทีมจริงๆนะครับ ก็ต้องดูว่าจ่าย เอฟ ซี Point รอบนี้มันได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เราจะไปคาฟูทันทีนะครับ หรือขอนักเตะร้อยสามก็ได้นะฮะ โอ้โห โอ้โห นี่มันตัวคูดาโดนี่นะ ตรงปก จัดๆเลยฮะ เอาละ ตรงปกสุดๆนะฮะ อันนี้ก็คือสิบห้าแต้มนะครับ โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับ อ่ะ อีก อีกครั้งสุดท้ายนะฮะ พอหรือยัง กับแพ็ค โทฟี่ไททัน เกลือเหลือเกิน แพ็คนี้ ตรงปกเกินฮะ เมื่อกี้นี้ หนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยจริงๆอ่ะ มา เราจะไปแผน B หรือจะสู้แผน A ต่อ แล้วก็ไปเอา Maicon ตัวตัวซื้อขายได้ดีกว่านะครับ มา อี เอ จะว่าอย่างไร ห้าร้อย เอฟ ซี ของฉัน มันก็เงินหลายบาทอยู่เหมือนกันนะฮะ มาซีตัวไหนเอ่ย สเปน ซี บี อัลนาเซอร์ ใครวะ โอ้ร้อยสอง ร้อยสองมันก็แค่ยี่สิบห้าไหม ยี่สิบห้า สามสิบห้า บวกกับเมื่อกี้สิบห้า ห้าสิบแต้มเท่านั้นนะครับผม ห้าสิบแต้ม ห้าสิบแต้มตอนนี้นะครับ เราไป บวกลบกบหนี้ก่อนนะ ไปดูซิ บวกลบกบหนี้ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ สองเก้าห้า นะครับ มันจะมีวันอังคารก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ มาอีกสามสิบ ก็ตีกลมๆนะ สามร้อย สามร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ครับ สามร้อยยี่สิบ ในวันพุธนะครับ แล้วก็ที่เราจะแลกแต้มวันนี้อีกนะครับ หนึ่งร้อยสอง ทำไมไม่ไปร้อยสามไปเลยวะ มีไหม มีนักเตะร้อยสามให้เราแบบ ไม่มีเลยนะ ต้องมาคำนวณอีกทีนึงว่ามันคุ้มหรือเปล่านะฮะ ต้องมาคำนวณก่อน ร้อยสองก็ยัง อ๋อ มีเอสเซียงด้วย ห้าสิบ มันก็เหลืออยู่ที่เท่าไหร่ ห้าสิบ ก็สี่ร้อย ก็อีกสองร้อยอยู่นะ ก็ถ้าสี่ร้อย เอ้ย ถ้าอีกสองร้อยก็ตีกลมๆก็พันสองร้อยล้านนะครับ พันสองร้อยล้าน มันก็ประหยัดอยู่ แต่มันก็ยัง ไม่โดนใจ ไป ลาป๊อปไปก่อน ไป ส่ง ส่งไปก่อนนะครับ เอเซียงเก็บไว้ก่อนนะครับ เสียดาย แล้วก็คูดาโดอยู่ตรงนี้ นี่ โอ้ อ่ะ กลับมาดังด้านะครับ มาดังด้า อ่ะ เราเหลือเพชรอีก อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า เปิดด้วยเพชรอีกสักสองรอบแล้วกันครับ เปิดด้วยเพชรอีกสักสองรอบ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหม หรือว่าจะทุ่มไปเลย ทุ่มไปเลยก็ได้นะ พูดถึง เราตั้งมีความตั้งใจไว้แล้วนะครับ มีความตั้งใจไว้แล้วเพชรสองหมื่นเปิดได้ประมาณแปดทีนะฮะ ถ้าไม่ได้ก็คือจบเลยนะ จบกันพอแค่นี้นะครับ เอาตัวสี่ร้อยก็ได้ นี่ตรงนี้ สามสี่ห้า สามเจ็ดห้า หาได้ประมาณสามเจ็ดห้านะฮะ เป็นอันหมดแล้วนะครับ ก็จะได้มาอีกสามสิบว่าเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้า วันต่อไปก็สามร้อยแปดสิบนะครับ ขาดอีกสองร้อยยี่สิบก็ยังพันกว่าล้านอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะ ดังนั้นวันนี้นะครับเราจะใช้เพชรนะครับ เปิด ทีเดียวไปเลยนะครับ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะเปิดนะครับ นักเตะมันล้นทีมอีกแล้ว นักเตะล้นทีมอีกแล้ว เดี๋ยวขอ สำรองใครดี แคมโปส แล้วกัน อ่ะ โอเค หวังว่าคงจะเคลียร์นักเตะไปได้พอสมควร อ่ะ ทีนี้เราจะเปิดแพ็คนี้นะฮะ มันก็เหลืออยู่แพ็คเดียวนี่แหละที่เราจะเปิด แพ็คนี้นะครับ อ่า เรามี สองหมื่น เพชรนะครับ ก็คงจะเปิดไปที่ แปด รอบพร้อม ไปเลยนะครับ ไปเลยนะครับ แปด โทฟี่ เก้าสิบแปด ฮะ ไป พอเลยนะครับ พอเลย แปด ตัวนี้นะฮะ จะวอล์กมา ได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม สัก สอง ตัวไหม ดูสิ ถ้าได้ หนึ่งร้อยสาม สอง ตัวแผนก็ยัง คงเส้น คง อยู่นะครับผม ไปดิ ไปดิ หนึ่งร้อยสาม สองตัวไป หนึ่งร้อยสาม สองตัว เฮ้ย บราซิลว่ะ ซี เอ เอ็ม โอ้ย โรเบโต เฟอร์มิโน ร้อยเดียวคือดีสุดแล้ว ร้อยเดียวคือดีสุดแล้วนะครับ โอ้โห เก้าสิบแปด พวกนี้ก็เท่าไหร่นะ สอง สี่ หก แปด แปดสิบแต้มเองนะทุกคน โอ้โห มันก็ยังไม่พอนะ <laughs> โอ้โห ไม่วอล์กเลย หนึ่งหนึ่งหก โอเค โอเค อ่ะ ก็มาดูกันฮะ เต็มที่แล้วกับชีวิตตอนนี้นะครับ แต้มอยู่ที่เท่านี้แหละ รวมๆก็อยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อยกว่าแต้มนะครับ แล้วก็มาแลกตรงนี้แหละ เต็มที่กับชีวิตได้มาอีกแปดสิบ ก็ขาดอีกประมาณ เกือบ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 ยี่สิบตัวนะครับ ตีกลมสามห้าบวกกับอ่าอีกเท่าไหร่เนี่ย สามห้าห้าบวกอีกกับสองสี่หกเจ็ด อ่ากับอีกร้อยหนึ่งก็สี่ห้าห้านะครับขาดอีกสิบห้าตัว ขาดอีกห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็ร้อยห้าสิบก็ตีกลมก็ประมาณเก้าร้อยล้านก็ ไม่แย่นะถ้าเก้าร้อยล้านแบบนี้นะครับ ก็อาจจะอาจจะดีขึ้นอยู่แต่ว่าก็โอ้โหเมื่อกี้ก็ถือว่าเปิดไปเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้นะครับ เก้าร้อยล้าน ได้ Maicon ตัวขายไม่ได้คุ้มไหมถามใจเธอดูดิ อ่ะ ก็พอ แพงอยู่นะครับต้องบอกเลยว่าแพงอยู่ เก้าร้อยล้านแต่ก็ดีกว่าเมื่อกี้นี้แหละครับดีกว่าเมื่อกี้นี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านถือว่า ใช้เพชรนะครับ สองหมื่น เพชรแล้วก็ ใช้ เอฟ ซี Point อีกที่ หนึ่งพัน นะครับ ลดราคาไปที่เก้าร้อยล้านได้เลยนะ อ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ หรือว่า จะไปที่ แต่แต่ก็ควรจะไปที่ Maicon หรือไม่ก็ชไมเคิลนั่นแหละถูกต้องแล้วนะครับ ใช้ตัวแบบ จริงๆดีกว่า ทีแรกกะว่าเอ้ยหรือว่าจะไปที่ โกเมสเอามาเล่นเอามาเล่นเป็น manager อย่างเดียวดี ก็คงจะต้อง อีกนิดนึงนะครับ เติม เขาเรียกว่าเติมอีกหน่อยนึง <laughs> เติมอีกนิดนึง น่าจะได้ Maicon แหละนะครับนะ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากจะใช้เงิน ในเกมนะครับก็ อาจจะใช้ เอฟ ซี Point เปิดเพิ่มอีกหน่อย ก็คงจะได้อยู่นะครับ ต้องอาจจะต้องใช้ เงินในชีวิตจริงนะครับ หลักร้อยบาทนี่แหละในการ โอ้ไม่เกินบ๊อบบี้จริงๆนะฮะโอ้เมื่อกี้เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยนี่เป็นแพ็คที่ ค่อนข้างเกลือสุดๆ <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับก็จะอยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบแต้มนะครับที่เราจะมีถึงวันพุธนะครับขาดอีกอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับถ้า จะใช้ ก็สิบสี่ตัวสิบสี่ตัวก็ประมาณ สองพัน สิบสี่ ตัวก็ประมาณ สองพันแปดร้อย ตีกลมๆนะใช้ เอฟ ซี เนี่ย สองพัน ประมาณ สองพันแปดร้อย เอฟ ซี Point นะครับ ก็น่าจะการันตีว่าได้ Maicon แน่นอน สองพันแปดร้อย เท่าไหร่กี่บาท สองพันแปดร้อย อ่ะก็พอได้อยู่นะอาจจะมีพงมีเพชรมา นิดๆหน่อยๆนะครับตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ครับ แล้วก็ตรงนี้เปิดตรงนี้มาแล้วก็เปิดในเรื่องของ booster เพิ่มให้ก็น่าจะได้อยู่ครับ อ่ะนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับอีกประมาณสักห้าร้อยหลักห้าร้อยบาทครับ ได้ Maicon มาแน่ๆนะครับผมนะคร่าวๆประมาณนี้ครับสรุปว่านะครับเส้นทางที่เราจะเอา Maicon นะครับยังคงอยู่นะครับอ่ายังคงอยู่นะครับ ทีแรกนี่ว่าโอ้ทีแรกว่าจะตัดใจแล้วล่ะนะครับ ว่าจะไม่เอาแล้ว แต่เอาไปเอามาเอ้ยมันขายอีกนิดนึงนะครับเติม เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับก็น่าจะ <laughs> น่าจะได้ Maicon ในตัวที่ขายไม่ได้นะครับผมอืมแล้วก็ เอาเงินในเกมนะครับ ไปซื้อชิโนล่าอะไรก็ว่าไปอีกทีนึงเนาะ ราคาก็ สองพันหก อ่ะค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมอ่ะสรุปว่านะครับที่เราทำมาเมื่อกี้นี้นะครับก็ ถือว่า ยังได้อยู่เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ พอ อ่าเขาเรียกว่าพอทุบไปอีกรอบนึงเนี่ยแต้มมันก็กลับมาเยอะเหมือนกันนะฮะ พอได้อยู่นะครับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับนะในส่วนของ Maicon เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนะครับสวัสดีครับ